เกียรติทั้งหมดกับความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
นั่งลงได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณครู
วันนี้เราจะเรียนในรายวิชาอะไรเอ่ย
ภาษาไทย
วิชาอะไรคะ
ภาษาไทยครับ
วิชาอะไรคะ
ภาษาไทยครับ
วันนี้จะเรียนในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งคุณครูจะสอนในเรื่องของคำนามก่อนที่จะเรียนเดี๋ยวเรามาเรียกสตินะคะ ก่อนที่จะเรียนปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสองครั้ง ห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบไม่อีกที ปรบแบบนี้อีกหนึ่งรอบ นะคะก่อนที่จะเรียนเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราดูวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับคำนามนะคะ ว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวเราจะมา ทบทวนความรู้นะคะจากวิดีโอว่าเราได้อะไรบ้างคะให้ดูที่หน้าจอ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับช่องครูฟ้า Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของคำนามคืออะไร คำนามคือคำสำหรับเรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ สถานที่ต่างๆ ซึ่งรวมทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต สิ่งที่มีรูปร่างปรากฏและไม่มีรูปร่างปรากฏค่ะ คำนามแบ่งออกเป็น 5 ชนิดคือ 1. คำนามไม่ชี้เฉพาะ เรียกว่า สามัญนาม 2. คำนามชี้เฉพาะ เรียกว่า วิสามัญนาม 3. คำนามที่บอกลักษณะของนาม เรียกว่า ลักษณะนาม 4. คำนามรวมหมู่ เรียกว่า สมุหนาม และ 5. คำนามที่แสดงอาการต่างๆ เรียกว่า อาการนามค่ะ
คำนามแบ่งออกเป็นกี่ชนิดคะ 5 ชนิดหนึ่งคำนามอะไรคะ ไม่ชี้เฉพาะหรือเรียกอีกหนึ่งอย่างว่าสามัญนามสองคำนาม
คำนามชี้เฉพาะ
หรือเรียกอีกหนึ่งอย่างว่า
วิสามัญ
นามสาม
คำนามที่บอกลักษณะของนาม
หรือเรียกอีกหนึ่งอย่างว่า
ลักษณะนาม
ลักษณะนามห้า
คำนามรวม
เอ้ยสี่สี่ขอโทษค่ะสี่
คำนามรวมหมู่
เรียกว่าสมุหนามห้าค่ะ
คำนามที่แสดงอาการต่างๆ
เรียกว่า
อาการนาม
อาการนามอ่ะดูต่อ
1. คำนามไม่ชี้เฉพาะ อ่านว่า สามัญนาม คือคำนามทั่วไปที่ใช้เรียกคน พืช สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ โดยไม่เฉพาะเจาะจง เช่น โรงเรียน ภูเขา คุณหมอ แมว เป็นต้น 2. คำนามชี้เฉพาะ อ่านว่า วิสามัญนาม คือคำนามที่เป็นชื่อเฉพาะ ตั้งขึ้นสำหรับเรียกคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เพื่อให้รู้ชัดว่าเป็นใครหรืออะไร เช่น เชียงใหม่ เป็นชื่อจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ พระแก้วมรกต และครูเฟื่องฟ้าที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ เป็นต้นค่ะ 3. คำนามที่บอกลักษณะของนาม อ่านว่า ลักษณะนาม คือคำนามที่ใช้บอกลักษณะของคำนามข้างต้น ซึ่ง
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้บัตรคำเกี่ยวกับคำนามนะคะคำนามเขาบอกแล้วว่ามันมีแต่ละประเภทนะคะ อย่างเช่นสัตว์สถานที่อาชีพนะคะ เป็นทั้งสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอตัวแทนผู้หญิงสามคนแล้วก็ผู้ชายสามคนออกมานะคะ
สนามบิน แมว แมว
เก้าอี้ เก้าอี้
ดอกชบา ดอกชบา พายุ พายุ เรือ เรือ
ต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว
มะม่วง
มะม่วง ถนน ถนน ท้องฟ้า
ท้องฟ้า
สีแดง สีแดง กางเกง กางเกง
ไปนะคะ เมื่อกี้เรารู้จักในเรื่องของและเกี่ยวกับคำนามแล้วนะคะ ประเภทของคำนาม แล้วก็ตัวอย่างของคำว่ามีอะไรบ้างนะค ต่อไปครูจะให้พวกเราแบ่งกลุ่มนะคะ แบ่งกลุ่มโดยการที่จะให้นักเรียนหาคำนะคะ ก่อนที่จะแบ่งกลุ่มจะให้ผู้ชายเนี่ยแบ่งกลุ่มกลุ่มละ3คนผู้หญิงกลุ่มละ4คน ภายในกลุ่มจะต้องมีหัวหน้า1คนนะคะ ก็เพราะว่าแต่เดี๋ยวนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วต้องให้หัวหน้าออกมานำเสนอคำที่เราหานะคะว่ามีคำอะไรบ้างนะคะ เข้าใจไหมคะ เขา ตอบดังๆค่ะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วค่ะ ให้นักเรียนหาเลยนะคะ หาจากหนังสือ ภาษาภาคีบทไหนก็ได้นะคะ ให้เราหาคำนาม มาเขียนชื่อกลุ่มก่อนว่าชื่ออะไร แล้วก็เลือกตัวแทนนะคะหัวหน้ากลุ่มหนึ่งคน ไปนะคะเมื่อกี้เราทำกิจกรรมนะคะ โดยการแบ่งกลุ่มให้นักเรียนหาคำนามในหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวจะให้ตัวแทนของกลุ่มนะคะออกมาโดยเริ่มจากกลุ่มแรกก่อนปรบมือให้เพื่อนหน่อย ออกมาเลย หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
มิ
พวกเรามาจากกลุ่มโลมา
เขียนคำนามคำแรกคำว่าอะไรเอ่ย
โรงพยาบาล คำที่สองดอกกุหลาบ 3เรือใบ 4โรงเรียน 5ผีเสื้อ 6แมว 7อีกา 8ชะนี 9รถ 10หมอ
เดี๋ยวครูถามก่อนคำว่าฉันเป็นคำนามไหมคะ ฉันเป็นคำนามไหมคะ ไม่เป็นคำอะไรเอ่ย สรรพนามปรบมือให้เพื่อนหน่อย เรียนเมื่อกี้เราก็ได้ตัวแทนกลุ่มนะคะ ออกมานำเสนอทั้งหมดแล้ว4กลุ่มนะคะ เดี๋ยวต่อไป คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดเกี่ยวกับคำนามในหนังสือทักษะภาษาให้นักเรียนเปิดเลยค่ะ หน้า 35 36 ค่ะ หน้า 35 36 เขียวนะคะ หน้า 56 เราจะมาจำความรู้ที่เราเรียนว่าได้หรือเปล่า เปิดหรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะ
ดูข้อที่1นะคะ ข้อที่ 2นะคะ ดูข้อที่ 2 อ่านโจทย์พร้อมๆกัน ข้อที่ 2 เลือกคำ
เติมในช่องว่างให้เหมาะสม
เลือกคำนามนะคะ เติมคำในช่องว่างให้เหมาะสม คำแรกคำว่าอะไรคะ
สมาคม
คำแรกคำว่าอะไรคะ
สมาคม
2
เรา
กรม3
กอง
4 5
ฝู
6
คณะ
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 7
กลุ่ม
8
ลำ
เราเอาคำพวกนี้นะคะไปเติมในช่องว่างนะคะ ส่วนหน้า 36 36 นะคะข้อที่ 3 เลือกอ่านโจทย์เลยค่ะ
เลือกคำที่กำหนดให้จับกลุ่มใหม่ใส่ในตารางให้ถูกต้อง
เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะเลือกคำนะคะในช่องสี่เหลี่ยมแล้วแยกคำนะคะให้ถูกต้อง 1จะมีคำสามายนามคำวิสามายนามคำลักษณะนามคำอาการนามนะคะให้เราเอาคำเหล่านี้ที่อยู่ข้างบนแยกนะคะใส่ไปทีละช่องให้ถูกต้องตามที่เราเรียนเมื่อกี้นะคะในการแบ่งคำนามนะคะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจแล้ว
ลงมือทำได้เลย อีนะคะเราได้แบ่งกลุ่มเสร็จแล้วออกมานำเสนอเสร็จแล้วนะคะนักเรียนเมื่อกี้นะคะคุณครูก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมในการแบ่งกลุ่มนะคะแล้วก็ออกมานำเสนอหน้าห้องแล้วก็สุดท้ายเมื่อกี้ครูให้นักเรียนเขียนนะคะความรู้ที่เราได้นะคะลงในทักษะภาษานะคะต่อไปเราจะมาทบทวนความรู้ว่าเราได้อะไรบ้างครูถามก่อนคำนามคือคำอะไร คำที่ใช้ แทนชื่อสัตว์ต่างๆอย่างเช่น คน สัตว์ พืช
สถานที่
สถานที่นะคะทั้งอาชีพทั้งมี ชีวิตและไม่มีชีวิตครูถามต่อไป คำนามแบ่งออกเป็นกี่ชนิดเมื่อกี้ ชนิดมีคำอะไรบ้างคะจะตอบ คำอะไรบ้าง หรือเรียกหนึ่งอย่างว่า
สามัญนาม
อะไรอีกใครจะตอบอีก
คำนามชี้เฉพาะ
หรือเรียกว่า
วิสามัญนาม
วิสามัญนามผู้ชายบ้าง คำอะไรคะ คำนามที่บอกลักษณะ
ลักษณะ
บอกลักษณะ ของนามต่อไปใครอีก เธอแล้ว คำนามรวมหมู่ คำนามรวมหมู่หรือว่า สมุหนามสุดท้าย อาการต่างๆ หรือเรียกอีกหนึ่งอย่างว่า อาการนามเดี๋ยวจะให้ก่อนที่จะจบนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนยกตัวอย่างคำนามคนละหนึ่งตัวอย่างนะคะ ลุกขึ้นแล้วก็ตอบแล้วก็นั่งเข้าใจไหมคะ ตอบดังๆคนนี้ก่อน คำว่าอะไร แมว โรงพยาบาลตอบดังๆค่ะ
แก้ว
นกแก้ว
อีกา
อีกาเอาผลไม้บ้าง สตรอเบอรี่ สับปะรดเอาสัตว์บ้าง เอาส้ม เอาแตงโมเอาพืชบ้าง สิงโตอาชีพบ้าง ตำรวจ
ทำงาน ควาย
โรงพยาบาล สิงโตเมื่อกี้เพื่อนตอบแล้ว ปลาโลมาอันนี้นะคะ คำที่เราพูดเมื่อกี้ก็คือคำนามนะคะคำนามหมดเลยนะคะวันนี้สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ ก่อนที่จะ บ๊ายบายกันนะคะจบคาบวิชาภาษาไทยให้นักเรียนปรบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งสองครั้ง สองครั้ง ห้าครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบไม่อีกที ปรบแบบนี้สองรอบ โอเคเยี่ยมมากเก่งมากนะคะหัวหน้าบอกใช้
นักเรียนครับผมครับความเคารพ